เล่นตัวแม่เลยพี่น้องงักงักงักคอมันอัน กินแต่น้อยมันได้พี่น้องในมันนะ เปิดมันกองอยู่นั่นนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มือนำเด้ ก็ได้ลุ้นอยู่ว่าไก่ อืมก็มือนี่ แต่ว่าเข้มเลยจักเลย อืมพอดีน้ำพอดีตอนนี่ของคอยนี่ เอ๊ะขึ้นไป ตัวผู้แล้วลงมาสไลด์ได้ ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆ จากตื่นนอนมากก็จะได้เอาหาลัดเช้ากันบัดนี้ มื้อนี้ตื่นสายนะพี่น้องเมื่อคืนนี้นอน สิบสองโมงปลายเพราะว่าเขาบอกไก่มาเล่นนำ บอกไก่กับตาทำ กับเขาบ่หอยมานั่งแอนเดียวอยู่ในนี้ละเมื่อคืนนี้ จนฮอดสิบสองโมง จะได้นอน ก็เลยตื่นสายนิดนึงบ่ท้องขึ้นไปแล้ว บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปจักโมง แจ้งแล้วอันเล่นได้ยินเสียงเพิ่นเคาะ ก่อไฟป๊อกป๊อกป๊อก จักเพิ่นไปทางใดได้ ไปทางเตอไปทางเหนือแล้ว เพิ่นบ่ได้บอกซ้ำนะมื้อนี้ละที่ไปนัด ไปตำเดียวเอาอีกแล้วนี่ ว่าทีมงานลายได้อยู่นี่นะ บ่หวยเพิ่นก็เอ้ยทางทีมงานเขาไปสอนมันก็ สาม แต่บ่ฮู้เขาออกทางเลยได้ เดี๋ยวมันสิตำเดียวอีกแล้วมื้อนี้นะเมื่อคืนก็ไปทางเดียวกันพี่น้องเอ้ย มีตะเวนขึ้นนะจะได้ออกว่าต่อ นอนตื่นสายเลยมื้อนี้ ยินอยู่เสียบ่ทองดังไฟปอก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 ตอนแจ้งทมิดนะ อย่ารับรับถอย ว่าสิไปปองนี่พี่น้องเอ้ย ไปปองนี่สิลัดใส่เตย น่าจะเป็นพระทองป่องป่องอยู่สองบาทแล้ว เพราะว่า มีแต่เลาะขึ้นพี่แล้วมันนี่ เลาะขึ้นพี่ ปุ๊เลาะลงห้วยเตย เนี่ยเลาะลงห้วยติ้วปุ๊ เพราะว่ามันมีคนหมดไปทางเลยก็มีคนทางลุมเตอร์มันนอนก็น่าจะเป็นข้าวสอนบ่พัด โอ้โหแป้งแป้งอยู่ได้ มีเนื้อซ่ากินหากินไปหน่อยนั่น แถวนี้เนี่ยมีแต่มันซ่านั่นนี่ หอยใหญ่ตัวเลยพี่น้อย นี่หอยมันนี่ น่าจะเป็นเม่นนะ บ่แม่นโอ้ยพี่น้อยหอยใหญ่อยู่ เห็นหอยมันเลย สะเมื่อวานนี่บ่ น่าจะเป็นทางเหลวเลยว่ะ ทางเหลวก็น่าจะอ้อละแม่อันลูกมันนะบ่เห็นแม่มัน ทางเหลวพี่น้องเอ้ยเนาะ ยางก็มือยางเลยพี่น้องเอ้ยเลาะไม่เลาะนะ แต่มาเจอกกมาอันนี้นี่ มีแนวกินนี่ บ้าโต นกบ่กินหรือว่า กินแต่น้อยมันได้พี่น้องในมันนะ เปิดมันกองอยู่นั่นนี่ มาอันนี้นั่นเนี่ย เอิ้นว่ามานมน้อยแล้วเนี่ย นมน้องนมนมน้อยละ กกก็ไม่ได้สูงแล้วนะ โอ้เห็นกินพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ แต่มันเก่าแล้วมันหึงแล้วนะนี่ ขี้มันก็ เห็นกิน นะ กระตับกินแต่น้อยมันได้เปิดมันก็ไม่ได้กินได้นี่ เออเห็นกินมาอันนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อยางเลยพี่น้องเอ้ย มีพอเนื้อใช่ปะนี่ แต่ก่อนก็ว่าสิลงหัวตีไปพวกโดนแล้ว เขาสอนป้องแป้งป้องแป้งอยู่ก็เลยไปกล้าลงมันหลายคน กลับขึ้นมาเทิงมั้ย มีมีเนื้อแถวเนี้ยแต่เตอร์มันนอนเนื้ออะไรแต่พักก็จะน้อยชอบไก่ ไก่มักอยู่ตามแดดานนี่ เปิด หมูป่าดู แต่ว่ามันเก่าแล้วได้ ถือว่ามื้อนี้ประมาณมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยมื้อก่อน ไปหาหม้อยเนื้อก็บ่พอเนื้อโตมื้อนี้ อันนี้น่าจะเป็นโฮยนะค่อยว่า เดี๋ยวสิลัดมื้อนี้หาลงมาปุ๊ เอาทางมาปุ๊ เงียบคักขนาดเออตัวดง บ่มีไก่ซ่า จะอ่อนแต่ต้นไม้สิรู้สำราบอยู่ โอ้ดินยุบลงแห้งกู ขี้เก็บออกของเป็น นะ ตัวใหญ่เลยบ่ ไม่เดียวนะคอยนะอ๋อตัว ตัวขี้เก็บออกของเป็นพี่น้องอันตรายด้วยนี่ โอ้ย ยุบแห้งหนึ่ง เมยมันนี่ มามาเลยมันเนี่ย มาลุ้นมาบทองน่าจะมาแล้วเห็นน้อยเกือบเพิ่น โอ้โห ไปเลยได้ตำเจียวทาปอกปอกปอกเลยได้ไปก็ มีอะไรได้บ่พี่โก ได้ไปเลย
เนาะ เดี๋ยวนกเลือง
แป้งแป้งอะไร
นี่ก็เหาะแน่มันไม่ได้เป็นอะไรบ่จัก
อันนี้บ่ได้มื้อนี้นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย พาเด็กไปเมยยางก็ได้นกน้อยตัวหนึงก็ยังไข่
คอยสามบาทได้เสาเลยนะ
สามบาท คอยไปได้จากบาทมีพอไก่มีพอนกไปเลย
ก็เหาะมันก็ ไม่ได้อู้เศร้า ก็จะหาแนวใหม่มาเฮ็ดเลย ได้
ลงหนองเท่านั้นแหละเฮ้ยเอามองเอาเบ็ดมาเจอลงหนองอย่าหึงอะไร
หาเตาลมยิงเขา
ยังอ่ะข้างหลังแห้วนะเอามุกต้นได้ยังไงดีมา กินยาละ มาหาโคนก ก่อนปลาทองได้ตัวเดียวคอยไปได้สักบาทไปได้ยิงสักบาทเสาอีนั่นตั้งมีมารอนี่โอ้ย ยาคอยมาเลยนางจอบก็จอบ มอยก็มอยพี่พอไปเลย ขึ้นเหนือด่านไม่มีเดี๋ยวใหญ่ หาสิมาหาให้ช่วยกินก่อน มีดนี้บาดมือปลาทองนะทีนี้ มีระวังเจ็บจะได้ปลายมันนี่เห่าดีคือบ่นี่
ติดนิสัย เป็นย่าน
กินมาให้บ่ มาบ่ก็สีเหลือง นี่
ตัวก็ฮ้อนอะไรได้เจ้า
โอ้พี่ลึกเลยพี่น้องเอ้ย
ชีวิต
มาคิดค่อยก็ได้ ตำกับจนมีเยอะแหละนักละ น่าอ่านเบิ่งจ้ะ นี่ระบบค่อย คือบ่จะรอดกับบ่ทองสองคนกับรอบเช้ามื้อนี้ มีพอดีนะเมื่อวานแค่เด้ มันมีได้กับได้ยิง เช้ามื้อเช้านี่มีได้คือมีได้นะมีพอไปเรื่อยๆโลดนี่บ่ได้ยิงไปเลยนี่ เมื่อวานนี้เห็นว่าค่อยมีได้ก็ค่อยได้ยิงได้ เอ้าลงดีกว่า อืมก็มือนี้ มือนี้เป็นมือนึงแล้วมือลุบ อ่าตัวแรกแก้ตัวไม่ได้หรือบ่เนาะแก้ตัวก็ได้ ได้ไม่ได้ก็หาลุ้นในตัวแรกคนละ
ได้มองจะไปซื้อมองกับไปหากินยามมอง
อืมได้ห้องจะได้นะเอามองไปซิวได้ไปแสพอได้กิน โอ้ยเปิดสีจะลืดอยู่นี่นะ พี่เป็นแต่แซ่บเพราะว่านกชุกแล้วพี่น้องมาแกงชื่อ
เลยพักหรือใช่
อ่าสุกแล้วละสิมาปรุงก่อน พอเข้มย้ำมันเข้มแต่ว่าเข้มเราจักอีก
ทอดน้ำก่อน
อืมพอดีน้ำพอดีตอนนี่ของคอยนี่
อืม
เทาะเลยไปเลย
มันความมือ
นี่ครับนะ อ่า
แกไม่โทษใช้มือเดียว
จืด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  นะของคนหักกันเลย ไป
นี่ มาได้มาได้
อืม เนี่ยเริ่มมันนี่เพื่อพาเดบิมานนี่
นี่มันคือ
อืมยังอยู่ในกินกันตามที่เห็นอยู่นะหาข้าวกินน้ำก่อนกินยาไปหาพักผ่อนก่อนหาร้านแรงต่อก็ได้ หาพักผ่อนก่อนจะหน่อยปู้บรรยากาศอ่ะ เย็น คืมฟ้าคืมฝนใหม่ละมาสีมาไหลอีกรอบสองแล้ววันนี้นะ แต่กับโบลงมาจากเธอได้เพราะแต่ดินไล่เมื่อวานนี่ก็ยิบยิบ มิด แต่มื่อนี้ก็น่าจะคล้ายๆเดียวกันถ้าเบิ่ง กะไข่แน่ดีกว่ามันแดดมันยังบ่ฮ้อนหาพักผ่อนได้สบายนะ หาพักผ่อนก่อน สักหน่อย ตื่มเพื่อตื่มแห้ง แล้วจึงออกไปหารัดแรงต่ออีกรอลุ้นตอนแรงตอนเช้านี่ประมาณอะไรบ่พอเนื้อเลยบ่แตะสักบาทคอยนะบ่ท้องก็ได้แตะสามในหนึ่ง ก็เนี่ยแปะๆป้าด โอ้เลย หันมันเห็นตัวแม่แล้วปุ๊ลุ้มพูดไหมแต่มันก็แล้วแล้วหัน หันหันหัน เห็นตัวแม่เลยพี่น้องงักงักงักคอมันหัน เอ้ยตั้งลำ ให้เบิ่งเรือมันดอกคือตัวแม่เด้อ อันนี้คือตัวแม่นี่ ตัวนั้นตัวลุมเป็นตัวผู้นะ อืม อัน เอาเอาขึ้นเดียวเลย เอ๊ะขึ้นไป ตัวผู้แล้วลงมาสไลด์ได้
ให้ตังก็
ฮะตื่นนอนมาแล้วละพี่น้องเอ้ย นอนพักผ่อนหน่อยนึง ก็จะได้เอาหา รัดแรงตื้ม เอาหารัดแรงสิมาหรือบ่ กาลุ้น ติดตามรับชมอีกตอนต่อไป อืม
ตอนเทงนี่บ่ไก่
เฮ้ย บ่ได้มือของเขาบ่
บ่ อ่ะสบายดีทุกคน อยู่ในมือเพื่อนนะยังยังแก้มืออยู่นี่
ใจมือ
โอ้ยเมื่อวานนี่นะ มาไปน้ำวานนี่เคยเว้าอยู่ กับไก่แมลูอ่อนนี่ไก่หลายตัว เมื่อวานนี้
เคลหึนใช่บ่บ่ย่อมือบ่มื้อนี้จะไปหาลุยต่ออีก
คุณเชื่อแล้ว พระเจ้าคาเวะเนี่ยก็เลย เมื่อก่อนเขา
อ่าไปลุยซะ ดีแล้วมาอยู่เดียวสามคน พื้นไปที่มือผมเดียว เออ เงียบคักขนาด พอมารอบังไก่มีอ่อนแถวนี้เมื่อวานจักไปใช่หรอที่เห็น แดดนะเบอร์ไม้จนเหี่ยว เออต้องมุงมูพี่น้อง มุงมูแต่ยำพ้นบ่ หมอยไก่ไก่สะเชี่ยวเชี่ยว อยู่ตัวน้ำจะสาดอยู่ มาให้เป็นอีกรอบสองแล้วพี่น้อง นะ ไข่คือสะกินเลย อ่า อืม อืม ให้ล่นนะ แต่ไก่ก็เฮากินน้อยนะ ล่นเต็มนี่ อ๋อคงมาให้อัน เขาอ้ายฮักเอาเพชรมายิงชุดนั้นนะ นางเฮามันก็ โอ้ยไก่สะไก่ไม่รู้อ่อนละสะแบบนี้นะ เต็มหมดเลยนะ โอ้ตัวไก่สะอะไรแถวนี้ แล่นข้ามทาง อันนี้หอยมันอันนี้ สามงามแม่นและหอยแล่นแล้วนี่ พ้นห่างกะมีใหญ่ไปเลยเนาะ พาไปบ่ ก็กินมาเลยเห็นกิน มาอย่างเข้าพี่น้องเอ้ย พอตกคือมาอย่างเข้านี่ มันโพ่งอยู่แต่ละบอน เขาเหาะเห็นมักกินได้พี่น้องเอ้ย เออต่อมวยละมายางละขาลอยละ อืมตัว เหลือกินพี่น้องเหรอโอ้ ยายอยู่แถวนี้ มาอย่างเข้า นี่พอเฮียมัน อืมนี่ ยายมาสิ พอเขียวไหม นี่ หมามันอยู่นี่เนี่ยคือมันอยู่นี่พี่น้องเว้ย แถวนี้แหละคือมัน นะโบ คือมันแถวนี้นะ โอ้ยคอยละเมยจอบ คอยคิดว่า ไก่ชาติชีชาติชีเมยจอบเลยพี่น้องเว้ย เราจอกขึ้นมาเจ นกล่าง โอ้ย เมยนางพา คิดว่า นกละ คิดว่าเป็นไก่เมื่อจอบเลยชอดชีชอดชีชอดที่ดังไร เราจอกขึ้นมาเจอแม่นกล่าง โอ้ยพี่น้องเอ้ย มือนำเด้ ก็เลยลุ้นอยู่ว่าไก่ หมูอยู่นี่ เชี่ยว ก็ม้อยเมื่อยนางทาแล้วคิดว่าเป็นไก่ แล้วจอกขึ้นมาจากนกล่างอ่ะนกหัวเงาะ อะ ไปต่อไปนี่คำละ ม้อยไก่กะ เพราะไก่ไม่รู้อ่อนตัวเดียวมันนี่นะ เห็นโตสองบะเห็นสองเท่าถ้าเห็นมันนะ นี่ หูมันห้องละ นะ บินไปอยู่ตรงนี้กัน ฮะจะได้เลาะมือกับเนื้อคำละ ฮู้ มือจอบเด้ ค่อยลุ้นไก่เลยค่อยคิดว่าเป็นนกมันนี้ได้ ฮะห้องเชี่ยวๆอยู่ ตะเวนก็ตกดินแล้วล่ะ เริ่มมืดเข้ามาแล้ว ก็จะได้มือก่อน เลาะมือโอ้ ตะเวนตก ไปลัดแรงกันแล้วนกน้อยตัวนึง โธ่ ทีมงานทันมาอีกคนอยู่ มาก่อนหมู่มันนี่ครับพี่น้องเอ้ย เมื่อยไปละ ชอบใกล้กับ พอพ่อได้ยิงนะ อ้าวทางทีมงานแต่ละคนก็มาฮอดพอดี เรื่องปะทองมานี่คือเมื่อคืนอยู่บ่
ยุ่งครบเลย
อยู่ครบแต่ซื้อ
เออเบิ่งประตูมันละกระแดง
พาร์ทเดย์เรื่องนี้นะ
เมื่อวานมาคิดดิบเฮ้ยมาคิดดิบลืม
เออ
คอยน่ะไปนั่งเผาไก่
อยู่สิเลอ
เผาไก่ไก่น่ะสามสี่โตขึ้นคอนะ ในไก่โอ้ขนับขนับมันเป็นโตเถอะ
เนี่ย
สิบ
เอาเดี๋ยว
มื้อเช้าเพิ่นเพิ่นไปทางคอยมือ
ไม่ใช่นะ
ฮะ
ไม่ใช่
คือวันนี้ได้บ่อนกูโมงเลยจะเห็นว่ากูโมงเวลานะธนาคารที่ไกล
เออ
คือเก้า เดี๋ยวก็จะหาแป้วก่อน
ยังจะร้อยพอนะ
นี่แม่มันดีนี่ที่บอมตกมานี่เห็นแป้วเห็นแม่งเลย
นี่จะร้อยพอ พอจะได้ก็กองกระโปงนี่นะอันก็ไอโซ่เฟ่แห้ง
เราจะใช้ที่ไหนดีนะ
กระโปงนะ
มันนั้นแล้วบ่
เออ เท่กันนะ ก้อนแบตก็มี แบตก้อนเดียวนี่
เขานั้นเนี่ย เจ ดี วาย ตัวนั้นเนี่ยเขา มีขี้โม้อีกแล้ววันนี้
เลยมองง่ายอย่างเจอมองเจอมันจะกินเปล่า
ไม่ โอ้ยนะ
ไม่เจอ นี่ผู้ว่างเปล่า
มันบอสอนมันมาให้กินกันเลยได้เลยนี่
แกงคือเก้า เก้าชุดเดียวชุดแกง
ผักผักแกงบ่ผักออก
อืม
วันนี้ผักโคนก
ไปหาเลาะกะโอ้ยมือจือ
แกงเชื่อน้ำกรดมันฮะ
นั่นน่ะ
เลย
ทอดทิ้ง
สมอยเลย <laughs> กินชมอยู่เมื่อหมูนะ
ยังบ่หมดแล้วบ่ ก็
เมื่อไหร่
โอ้ยถือมาไม่กับปักเจ้า
เด็กก็มีคูณ
มีดนี่ก็ได้
มาอย่างซุกแม่เนาะ พอได้จอบเห็นนี่
ได้มือละน้อย ได้เป็นหลายอีกเลยนี่
อุ่นใจได้ยินเสียงตึมมันก็ใกล้แล้ว
บ่ไปวิธีอยู่แคมทางเนี่ยคนหลายคน มีเห็นมันต่าง
เนาะบ่อีดกนี่คือบ่อยู่ เมืองนะ
ๆกันเห็นก็เข้าเอามาเลยก็เห็น มันต่ำมัน
จะได้ขามอยู่หั่นบ่
ถามเมนูกันนะ แกงจุกทุน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเน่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 มองคอยครับพี่น้อง
เอฟเจอสอนเลย
เออ
ไปวิ่งเพื่อแท้ไร ตายแล้ว
น้ำพายุเคยไปกินเถอะ
อ่า แต่เพื่อเพื่อกินแล้วเหยเขียดก็กินน้ำเดียวเยอะปะนี่
ยก การป่าขอเศษมัน
เออตัว มันสุกแล้วบ่ เอารอจังหน่อย
โกมไว้ไว้อยู่แล้ว
จะเบิ่งจะเบิ่งเป็นแต่แซ่บแล้วนะ
ยี่สิบนะ
อ้าวแห้งแล้วล่ะปรุงก่อน สุกแล้วเลย พอได้นะสดน้ำ นี่พอดีเลย
ตาท่ากระป๋อง คืนนี้ยุ่งมีวิ่งไปเลยเนาะ
เอาแกนะไปเลย
เอาเย็นๆบัดหอน
อืม เฮ็ด
เออ เพิ่มความลงไปนะโอ้
หาเพิ่งมากอยมาเสาเลย
นี่ได้
ไปมากอยเลย
นะไปละ นะ เอาไหม
อืม
หกโมงสี่สิบปลายนะห้าสิบนะ ยังมีมืดอยู่เคยว่าว่านะ
ยุงลายแล้วเนาะ
อืมมีจะว่าคือ
นั่งเผาใกล้จนค้ำมาพัดบียิ่งได้
คอยนั้นคอยนะคอยคนจะเย็นไว้มืดเช้า
เธอผู้นี้เด้นี่เธอผู้นี้นี่ นี่แม่นบด
ลมบาดนึงมันเนี่ยหึม <laughs> เตะบาดทางอีนี่แม่นแล้วนะ
<laughs> มาเด้อ
กันเธอผู้นี้เห็นนี่ใกล้นั้นย่านไม่ได้อยู่แถวนั้น
อืม
อันนี้คือ พักมันแต่ชื่อพักมันขึ้นข้อนนี่
บอกคอยแบบใจเย็นนะนะไว้มื้อเช้านะ
ไปมื้อเช้าบ่ฮะพี่น้องหากินข้าว ข้าวยาอาบน้ำพักผ่อนนอนแล้วนี่ ไปหาการหาเยื่องละ
ตัวนี้ก็ห้าวฮอดแล้วเสาเลย
เอาเด้อเด้อเอาหมดเด้อ
กินมาจดมื้ออื่นเช้าค่ะจะไปตื่นเบิ่งหั่นนะ
ที่ตาเอาอย่างเจ็บเจ็บเลย
แซ่บเนาะเฮ้ยเนาะ
โอ้
หรือว่ามันหิวข้าวบ่กินข้าวมื้อละคาบนี่บ่ เช้าแรงเท่านั้นโลด แซ่บอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย อืม มาทอดมันก็มื้อมาแล้วก็กิน จักจนจ้ำแจ่วไปเลยเนาะข้าวนั่นก็ เห็นมันจบไปคำหนึ่ง หลังจากที่ไปหาอยู่หากิน มื้อนี้ถือว่าประมาณมันกะ ให้นกตัวหนึ่งนกน้อยตัวหนึ่ง มากับพากันเฮ็ดอยู่กินข้าวแรง แต่ละคนก็ อาบน้ำหานอนพอพัดกับเพิ่นไปหาอาบน้ำพอท้องอาบก้อนหมู่ค่อยกะไปอาบเมื่อกี้นี้ มาก็จะได้หาพักผ่อนนะวันนี้ พุ่นละพี่น้องเอ้ยพอกันไหมคลิปหน้าวิดีโอหน้า คลิปนี้ก็ จะได้ขอลาลงเพียงแค่นี้เลยได้